ค่ะแฟนๆไทยบันเทิง หนู แอล BNK48 ค่ะ วันนี้มาเยือนไทยบันเทิงแล้วนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนรับชมรายการให้สนุกนะคะ อาเนีย母いなくて寂しい母の存在恋しい
ใช้การพากย์เสียงเป็นตัวละครอาเนียค่ะ มาจากอนิเมะเรื่อง Spy Family นะคะ ออดิชั่นเข้ามาเป็น BNK48 รุ่น สี่ ค่ะ มาทางนี้ชัดแล้วนะคะว่า แอล ค่ะ สิริกรนินกษากเป็นแฟนการ์ตูนตัวยงแล้วค่ะ ชอบหลายเรื่องนะคะ หากที่เป็นแรงบันดาลใจให้มาเป็นไอดอล เธอยกให้เรื่อง เอ เค บี ศูนย์ศูนย์สี่แปด ค่ะ แล้วก็มี Idol List เซเว่น ด้วยนะคะล่าสุดแอลเล่าให้ฟังค่ะว่าเธอไปสมัครฝึกงานในบริษัทการ์ตูนแห่งหนึ่งในช่วงเดียวกับที่ต้องซ้อมเพลงใหม่ Borderless ค่ะ ซึ่งตัวเองเนี่ยได้เป็น center เพลงหลักคนแรกของรุ่น สี่ นะคะ ก็ต้องแบ่งเวลาค่ะเหนื่อยหน่อย แต่ก็สู้เพื่อให้ได้ทำในสิ่งที่ชอบ โดยเฉพาะเป็นอีกหนึ่งฝันของเธอละค่ะ อยากจะเป็นนักพากย์ให้ได้นะคะ ที่ผ่านมา member BNK48 หลายคนเนี่ยได้โอกาสพากย์เสียงค่ะฝันนี้ของแอลจึงมีลุ้นนะคะ
หนูเป็นคนที่ชอบการ์ตูนมาก หนูก็เลยอ่าส่งเหมือน portfolio ไปที่บริษัทการ์ตูนค่ะ แล้วก็ได้มาฝึกงานค่ะ แบบดีใจมาก แล้วก็ได้ไปแบบเหมือนทำเป็น staff หลังบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ แบบอาจจะแบบไปช่วย ไปช่วยขนของถ่ายถ่ายแบบถ่ายแบบอะไรนิดนึง หมายถึงว่าหนูอะเป็นคนแบบเขียน brief <laughs> ไม่ใช่เป็นคนถ่ายใช่อ่าได้ทำงานกับสิ่งที่เราชอบมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่จูงใจให้เราอยากไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เหมือนวาดภาพแล้วมันเปลี่ยนทุกภาพเหมือนลายเส้นไม่นิ่งอะค่ะ ก็เลยอยากเป็นอย่างอื่นที่เกี่ยวกับวงการการ์ตูนแทนหนูอยากเป็นนักพากย์การ์ตูนค่ะใช่
น้องแอลเนี่ยเป็นหนึ่งใน member gen ใหม่ที่น่าจับตานะคะ ผู้ติดตามรู้กันค่ะว่าเธอคือแฟนคลับที่ก้าวมาเป็น member นับตั้งแต่ส่งคลิปเพื่อคัดตัวค่ะ จนได้ไปเต้นประกอบ เอ็ม วี เพลงคุกกี้เสี่ยงทายที่สวนสยามค่ะ จนได้มาออดิชั่นนะคะตั้งแต่รุ่น สอง แล้วก็รุ่น สาม แต่ก็พลาดหวัง หากเธอก็บอกว่าความเสียใจไม่ใช่ทุกอย่างค่ะ มีแต่ต้องก้าวต่อไป จนในที่สุดสอบผ่านค่ะ ได้เป็น BNK48 จริง ๆ แล้วนะคะ ในฐานะรุ่นที่ สี่ แถมยังมีจุดเด่นเรื่อง inner ค่ะทำให้การแสดงของเธอโดดเด่น ไม่กลัวดราม่าว่าแย่งซีนใครนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะให้การ performance ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งประสบการณ์ของแอลก็สะท้อนค่ะว่ามีแต่ความกล้าเท่านั้นที่จะไขว่คว้าโอกาสมาได้ค่ะ
หนูอะไม่อยากยอมแพ้กับความฝันแค่นี้ หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยาก อยากเป็น บี เอ็น เค รุ่นสี่ให้ได้ แล้วหนูก็แบบ เหมือน ไปจดมาค่ะว่าอ่าทำไมเราถึงไม่ได้เป็น บี เอ็น เค รุ่นสองหรือรุ่นสาม แบบอะหนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง หรือว่าอาจจะแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไร หนูก็เลยพยายามงัด skill ออกมาโชว์ให้หมดตอนออดิชั่นรุ่นสี่ค่ะแล้วสุดท้ายก็ได้เป็นจริงๆ หนูก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากเลยใช่ หนูเคยอยู่ในจุดที่แบบหนูอะไม่กล้าทำอะไรเลย แล้วก็แบบเหมือนรู้สึกว่าพอไม่กล้าแล้วเราก็เลยไม่ได้รับโอกาสที่เราอยากได้ อย่างเช่น หนูอะเคยอยากเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่ เชียร์ในงานกีฬาสีอะค่ะ
เชียร์ลีดเดอร์เหรอ
อะไร feel feel นั้นค่ะ
ผู้นำเชียร์หรืออะไร
ใช่ แต่ว่าหนูแบบไม่กล้าที่จะแบบเสนอตัวเองออกไป หนู หนูก็เลยไม่ได้เป็น หนูก็เลยรู้สึก วันนั้นหนูกลับบ้านมาแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอะ รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว อะไรที่แบบเราไม่ใช่เรื่องที่แบบไม่ดี เราก็ให้กล้าไปก่อนเลยค่ะ ใช่
เรื่องเรียนก็ไม่ทิ้งนะคะ เทอมหน้า แอล เนี่ยจะขึ้นชั้นปีที่ สี่ แล้วค่ะ เธอเรียนบริหารธุรกิจสาขาการตลาดดิจิทัล ที่จะนำมาปรับใช้กับการบริหารโซเชียลมีเดียของตัวเองได้ด้วย ในวันที่เป็น center เพลงใหม่ค่ะ แล้วก็เรียนหนักด้วย อนาคตตารางชีวิตยุ่งขึ้นแน่ค่ะ แอลก็วางแผนไว้ว่าเรียนเสร็จเนี่ยกลับมาซ้อม และหากว่าติดสอบก็ต้องมาเก็บตกตามเพื่อนให้ทันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของไอดอลผู้ไม่ยอมแพ้ให้กับอะไรง่ายๆ จริงๆแล้วค่ะ